ทุกวันอังคารก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็อังคารนี้ถือว่าเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดสุดท้ายของปีนี้แล้ว
ฮะ
นะคะ นัดสุดท้ายของปีนี้ต้องไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้นอกจากครม.เขาแลกของขวัญกันเองภายในครม.แล้ว
กับสื่อมวลชนด้วยวันนี้มีการเลี้ยงกับสื่อมวลชนปีใหม่
อ่า ค่ะในช่วงตอนการประชุมครม.เนี่ยก็แลกของขวัญกันเอง พอตกเย็นก็มีการเลี้ยง
สื่อทำเนียบ
สื่อทำเนียบรัฐบาลแล้ววันนี้ก็มีของขวัญสำหรับประชาชนทั่วไปด้วย
อืม
เรื่องกรณีการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีหลากหลายโครงการเลยค่ะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะกับชาวนาที่ได้ไปแล้ว
ฮะ
หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีเร็วๆนี้ตรุษจีน ผู้สูงอายุที่จะได้ หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสด แล้วก็ช่วงต้นปีหน้า
มกรา
เริ่มเลยค่ะสำหรับ Easy e-Receipt การลดหย่อนภาษีสำหรับบุคคลที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ตอนนี้
ทั้งหมดนี้
ฮะ
ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกเลยนะ ท่านเชื่อว่าถ้าทุกมาตรการรวมๆกันแล้ว จี ดี พี ของไทยในปีหน้า โดยเฉพาะไตรมาสที่สองปีหน้าเนี่ยพุ่งเกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แน่
ครับคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรายละเอียดฮะ มันอาจจะไม่มากนะฮะแต่เงินที่ได้รับการลดหย่อนเนี่ยถึงจะไม่มากเนี่ยแต่ถ้ามันทำให้เพดานไม่ไปแตะ เราอาจจะเสียสิบเสียสิบห้าเสียยี่สิบเสียสามสิบฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีรายละเอียดฮะติดตามต่อไปฮะ
วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็เริ่มกันด้วยการพูดถึงเรื่องของของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านก็มาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนบอกว่ากระทรวงการคลังเสนอหลายมาตรการเลยค่ะที่เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างกรณีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุบรรเทาค่าครองชีพให้กับผู้สูงอายุในจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นเงินสดนั่นก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี หลายคนก็จะเรียกโครงการนี้แหละค่ะว่าเป็นเงินหมื่นเฟสสอง
อืม
นะคะ เพราะว่าเฟสแรกเนี่ยแจกให้กับกลุ่มเปราะบางและผู้พิการ อันนี้ก็จะเป็นเฟสสอง เฟสสองในส่วนของหมื่นบาทที่ให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็คือคนที่ลงทะเบียนไปแล้วกับแอปพลิเคชันทางรัฐ และก็เป็นบุคคลที่อยู่ในเงื่อนไข ของ การได้รับเงินหมื่นเงื่อนไขก็เคยพูดกันไปแล้ว ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าเฉลี่ยเป็นเงินเดือนแล้วเดือนหนึ่งก็คือคุณจะต้องได้เงินเดือนไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท แล้วคุณก็จะต้องไม่มีเงินสดอยู่ในบัญชีทุกธนาคาร
เงินฝากทุกทุกธนาคาร ฮะ
รวมๆกันแล้ว ห้าแสน บาท
ครับ
ถ้าเงื่อนไขตรงนี้คุณเข้า คุณถึงจะไปลงทะเบียนกับแอปทางรัฐ และถึงจะเข้าเงื่อนไขว่าได้เงินหมื่นบาทในครั้งนี้ค่ะ
รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงการคลังฮะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ย ก็มาอธิบายว่ากรอบวงเงินงบประมาณเนี่ยกำหนดไว้ สี่หมื่น ล้านและมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยอาทิเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังกระทรวง ดี อี ดูรายละเอียดเพื่อดำเนินการโดยยึดกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ อายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ มีเงินฝากตามกติกาที่เคยกำหนด ส่วนการรับสิทธิ์จะได้รับผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับบัตรประชาชน จึงขอให้ผู้สูงอายุที่อยู่ในเกณฑ์กลุ่มนี้ เมื่อถึงเวลามีการประกาศให้ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย คาดว่าจะดำเนินการทันตรุษจีน และตรุษจีนปีนี้ปกติตรุษจีนกุมภาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ปีนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า มกราคมจะได้แน่นอน และจะพยายามให้เร็วกว่านั้น ส่วนการลงทะเบียนกลุ่มอื่นๆเนี่ยที่ไม่มีเรื่องสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เดี๋ยวจะประกาศในช่วงปีใหม่ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร
อืมการดำเนินการเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์คุณจุลพันธ์ย้ำนะคะว่าต้องเร่งดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์โดยบัญชีเงินในธนาคารที่คุณมีเงินอยู่ในบัญชีนั้นคุณลองไปตรวจสอบซิว่าบัญชีของคุณเนี่ยขาดสภาพหรือเปล่าบางคนไม่รู้ตัวเองคิดว่า
หมื่นที่แล้วไงมีปัญหา
เออคิดว่าตัวเองเนี่ยบัญชีนี้ยังใช้ได้อยู่
แต่เขาปิดไปแล้ว
อ่าแต่จริงๆแล้วอาจจะปิดไปแล้วแล้วก็ผูกพร้อมเพย์จะต้องเป็นชื่อเดียวกันด้วยนะคะ
อืม
ตัวพร้อมเพย์กับตัวบัญชีสองอันนี้จะต้องเป็นชื่อเดียวกันดังนั้นไปตรวจให้ดีๆก่อนแล้วเตรียมรอรับเงินได้เลย
คือต้อง ต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะฮะ
อืม
ทางที่ดีบอกเลยผูกสองอย่างอย่างผมเนี่ยพร้อมเพย์ผมผูกทั้งมือถือผูกทั้งบัตรประชาชน
ค่ะ
บางคนบอกมีพร้อมเพย์แต่ไม่ได้ผูกบัตรประชาชน
อ่าผูกมือถือเอาไว้
ต้องผูกกับบัตรประชาชน
ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาต้องการใช้เลขของบัตรประชาชนนี่แหละเป็นการตรวจสอบฐานภาษีต่างๆเงินบัญชีต่างๆอะไรของคุณเพราะว่าบางทีเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันไม่สามารถตรวจสอบได้หมด
อ่า ใช่ ครับ ฮะ
นะคะมีเสียงคุณจุลพันธ์อธิบายเรื่องของกรณีเงินหมื่นนี้ค่ะไปฟังกันนิดนึงค่ะ
ส่วนการรับสิทธิ์เนี่ยจะเป็นการได้รับสิทธิ์ผ่านระบบพร้อมเพย์นะครับซึ่งก็เชิญผู้สูงอายุที่อยู่ในเกณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาก็จะประกาศออกไปแล้วก็ไปผูกพร้อมเพย์กันให้เรียบร้อยใช้เวลาไม่นานนักนะครับส่วนกรอบระยะเวลาในการดำเนินการคาดว่าจะดำเนินการทันแน่นอนนะครับในกรอบก่อนตรุษจีนนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมจะพยายามให้เร็วกว่านั้นนะครับแต่ว่าก็กำหนดกรอบเวลาไว้ตามเดิมนะครับส่วนที่สองก็คือการลงทะเบียนในกลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่ม non smartphone เนี่ยก็คงจะดำเนินการในช่วงหลังปีใหม่นะครับจะหาจะกำหนดวันอีกทีหนึ่งนะครับต้องมีการประชุมที่กระทรวงการคลังก่อนนะครับแล้วก็จะกำหนดวันให้มีการดำเนินการต่อไปให้เกิดความชัดเจนนะครับวันนี้เนี่ยก็เรียนอย่างนี้ครับว่านี่ก็เป็นหนึ่งในของขวัญปีใหม่ของทางกระทรวงการคลังที่ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วในช่วงไตรมาสที่สองนะครับก็อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียนนะครับโครงการในส่วนของเฟสถัดไปที่จะเป็นในรูปแบบของ Digital Wallet ก็คงจะมีความพร้อมนะครับก็จะมีเม็ดเงินอีกแสนกว่าล้านบาทจะเติมเข้าไปในช่วงนั้นจะเป็นการรักษาโมเมนตัมที่ดีให้กับระบบเศรษฐกิจไทยสำหรับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยเราตั้งเป้าเราเชื่อมั่นครับว่าเราจะสามารถทำการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้สูงกว่าที่หลายๆคนคาดนะครับเรายังหวังตัวเลขถึงสามเป็นอย่างน้อยนะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ถึงเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นถึงระบบเศรษฐกิจที่มันเดินหน้านะครับก็คงจะเป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป
คุณจุลพันธ์ก็หวังนะคะว่า จี ดี พี อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเราอะถ้าเรา ไล่เลียงในส่วนของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจไล่มาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มเปราะบางแล้วก็ส่วนอื่นๆที่ตามมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งวันที่เราไปถึง ดิจิทัลวอลเล็ต ที่เป็นการจ่ายเงินสู่ระบบของ Wallet จริงๆเนี่ยถึงตอนนั้นค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าสามบวกแน่นอน มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์
คือทำไมหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมรัฐบาลเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องตัวเลข จี ดี พี
ค่ะ
มันคืออัตราเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
และมันเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ อัตราเติบโตทางเศรษฐกิจ จี ดี พี สูง นั่นก็แสดงว่าประชาชนเนี่ยมีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
มีการจับจ่ายใช้สอยชีวิตดีขึ้น
อืม
อ่า
บางคนบอกมีเงินในกระเป๋าก็จริงแต่ถ้ามันไม่ได้ถูกเอามาหมุนเวียนเอามาจับจ่ายใช้สอยการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆมันก็ถือว่าไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
ต้องให้มีเงินจริงแล้วก็เอาไปใช้จ่ายจริงๆทีนี้พอตอนนี้บอกว่าจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปบางคนเริ่มกังวลแล้วค่ะลูกๆหลานๆต้องช่วยกันดูแล้วค่ะเพราะมันเริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่าตอนนี้มิจฉาชีพถนัดเหลือเกิน
ฮะ
<laughs> พอรู้ว่าเดี๋ยวผู้สูงอายุจะได้เงินหมื่นเหมือนตอนกรณีกลุ่มเปราะบางได้เงินหมื่นอ่ะส่งข้อความไปให้กดลิงก์นู่นนี่นั่นหรือโทรศัพท์ไปบอกว่าคุณเป็นผู้สูงอายุนะที่คุณจะได้เงินหมื่นขอให้คุณปฏิบัติตามที่เราบอกอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
อันนี้ต้องระวังดีๆนะคะ
คือช่วงนี้ถ้าเกิดมีเวลาก็ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะฮะ
อืม
เพราะว่าอะไรไหมครับ
ค่ะ
กลุ่มผู้สูงอายุและจะมีเงินเนี่ย เป็นเป้าหมายสำคัญของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย ของมิจฉาชีพเลย
อืม อืม
แล้วเขาทำเนี่ยเห็นไหม ที่ผ่านมาเนี่ยคุณลุงก็โดนหลอกหมดตัว หรือบางคนเนี่ยเห็นไหม ไปเชื่อถึงขนาดว่าตำรวจไปห้ามยังบอกเลยว่า ไม่ได้ต้องรีบ <laughs> ต้องรีบ ขนาดตำรวจห้ามนะ ไปล็อกเอามาจากตู้ เอ ที เอ็ม จำได้ไหมมีอยู่ข่าวหนึ่งอะ
ค่ะ
คือเพราะแกกลัวมากอะ แก แกเชื่อแก๊งมิจฉาชีพมากอะอ่า
เออและยิ่งคนที่สูงอายุและได้เงินหมื่นเนี่ยเงินหมื่นนั้นสำคัญกับเขามากนะเพราะถือว่านี่เป็นกลุ่มที่เหมือนคนระดับปานกลางไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแต่ถูกหลอกไปนี่ก็คือหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกันคุณวราวุฒิศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เลยออกมาเตือนเลยค่ะว่าให้ดูดีๆเลยนะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ตัวเองกำลังจะได้รับเงินหมื่นระมัดระวังดีๆกลุ่มมิจฉาชีพจ้องแล้วค่ะจ้องที่จะหลอกลวงผ่านทางโทรศัพท์มือถือแล้วอย่าได้รับโทรศัพท์เบอร์แปลกๆเลย
ฮะ ฮะ
แล้วคุณวราวุธยกตัวอย่างแบบนี้เลย
ฮะ
คุณหญิง แจ่มใส
คุณแม่
เออคุณแม่
ฮะ
บอกเลยคุณแม่เนี่ยก็โดนมิจฉาชีพโทรศัพท์มาหลอกเงินนะเกือบจะหลงกลด้วยซ้ำ และก็มีการสั่งให้ทำธุรกรรมบางอย่างบางครั้งเนี่ยบอกให้ทำธุรกรรมเพราะอะไรจะเอาเสียงตัวเราไปยืนยัน วิธีการเลี่ยงที่ดีที่สุดค่ะคุณผู้ชม ไม่คุยกับคนแปลกหน้าเลย ไม่คุยกับเบอร์แปลกเลย เพราะมิฉะนั้นอาจจะถูกมิจฉาชีพบันทึกเสียงเพื่อนำไปยืนยันใช้สิทธิแทนเราได้
อืม
คือมารูปแบบที่ไม่ใช่ว่าให้เรากดลิงก์เองแล้วนะ แต่แอบบันทึกเสียงเราและเอาเสียงเราเนี่ยไปใช้ทำธุรกรรมเองเลย
ฮะ อ่ะอันนี้ต้องเตือนนะฮะบางคน เอ่อรู้ว่าเป็นมิจฉาชีพ แต่ก็จะสนุกคะนองปากยั่วยวนโต้ไปโต้มาบางทีก็ด่ากันไปด่ากันมา
อืม
เหมือนที่เราเห็นคลิปต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อันนี้แหละเขาจะเอาเสียงคุณไป แล้วเขาไปเข้าระบบ เอ ไอ จะไปประดิษฐ์อะไรไม่รู้ล่ะ แล้วเดี๋ยวเขาใช้เสียงคุณเนี่ยเขาไปทำไงรู้ไหมฮะ ไป ยืมตังไป เดี๋ยวนี้มีนะโทรมาเออจำได้ไหมนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปอ้าวเดือดร้อนยืมตังบางทีเขารู้นะผู้สูงอายุมีลูกอยู่กรุงเทพนู่นนี่นั่น ก็เนี่ยเอาเสียงไปเนี่ย แล้วก็ไปหลอก ให้โอนโอนตังบอกว่าเกิดเรื่องบ้าง มีอุบัติเหตุบ้าง ยืมตังบ้าง เดือดร้อนบ้าง
ค่ะ
อันเนี้ยก็ยังโดนกันอยู่นะ
อืม
อืม
อ่าระมัดระวังกันนะคะ เป็นคำเตือนจากท่านรัฐมนตรี เดี๋ยวรอเงินกันก่อนตรุษจีนนี้ได้แน่นอน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน คนที่จะต้องจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั่วไป จับจ่ายใช้สอยกันต้นปีได้เลยนะคะสำหรับโครงการ Easy e-Receipt เพราะว่าวันนี้กระทรวงการคลังออกมาตรการนี้หวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วให้ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ลดหย่อนได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หลักเกณฑ์ในการลดหย่อนก็จะต้องมีเงื่อนไขกันหน่อย ไม่ใช่ว่าซื้ออะไรก็ได้ลดหย่อนได้ทันที คุณจะเริ่มช็อปได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคมจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับในส่วนของ รายละเอียดนั้น ผู้ที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่านั้นนะคะ เพราะเขาจะไม่รวมไปถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคล คุณหักลดหย่อนภาษีสินค้าและบริการได้ เฉพาะ ในร้านที่มันมี e-Tax Invoice กับ e-Receipt เนี่ยแหละค่ะ ถ้าร้านนั้นไม่มีก็ไม่ได้นะ คือถ้าร้านไหนไม่ได้ลงทะเบียน อันนั้นไม่ได้
และที่สำคัญต้องเป็นในราชอาณาจักรไทยเท่านั้น
ค่ะ
ต่างประเทศไม่ได้
อืม
ก็คือหลักเกณฑ์เนี่ยคือให้หักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการในประเทศ ตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด เนี่ยสูงสุด ห้าหมื่น เนี่ยประกอบไปด้วย หนึ่ง หักลดหย่อนตามจ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น สำหรับค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยต้องมีใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูปเป็นหลักฐาน หรือผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการที่ไม่ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยต้องมีใบรับอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักฐาน
อ่าอันนั้น สามหมื่น แรก แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะใช้ให้ครบตามสิทธิที่คุณมีเลยก็คือ ห้าหมื่น คุณสามารถเอาที่เหลืออีกไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยค่ะไปใช้กับร้านที่เป็นสินค้าและบริการในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนและ โอท็อป รายละเอียดก็คือว่าร้านวิสาหกิจชุมชนหรือ โอท็อป นั้นจะต้องมี e-tax invoice แบบเต็มรูปแบบแล้วก็มี e-receipt เป็นหลักฐานด้วย และจะต้องเป็นร้าน โอท็อป ที่ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนแล้ว หรือถ้าคุณไปซื้อกับร้านวิสาหกิจชุมชน ก็จะต้องจดทะเบียนต่อกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วด้วย สินค้าและบริการต่างๆที่คุณซื้ออันเนี้ยจะเข้าเงื่อนไขได้อีก สองหมื่น
อืม
คุณไม่สามารถยกตัวอย่างเลย สมมติคุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์ ห้าหมื่น คุณเอาไอ้ ห้าหมื่น ของคุณเนี่ยไปซื้อในร้านทั่วไปยกตัวอย่างห้างสรรพสินค้าชื่อดังเลย
ครับ
คุณเอาไปซื้อทั้งหมด ห้าหมื่น ไม่มีนะคะ คุณต้องแบ่งไปซื้อตรงนั้นอ่ะ สามหมื่น และอีก สองหมื่น ที่เหลือคุณไปซื้อกับร้าน โอท็อป หรือวิสาหกิจชุมชน
คุณซื้อเป็นแสนก็ได้แต่คุณหักได้สามหมื่น
อืม <laughs> เหตุผลที่ทำแบบนี้ค่ะ
<laughs>
เขามีคำอธิบาย เขาบอกว่าเขาต้องการจะให้วิสาหกิจชุมชน รวมไปถึงสินค้า โอท็อป ที่ผลิตจากชุมชนต่างๆเนี่ย มีคนมาซื้อของ
อืม
ขายได้มากขึ้นชาวบ้านอยู่ในชุมชนสร้างรายได้ให้กับตัวเองมากขึ้น เป็นการกระจายรายได้ลงสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง เงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ถือว่าไม่ยากนะ
อืม
ไม่ยากเลย แต่มันจะมีบางส่วนที่เป็นเรื่องของการซื้อสิ่งของแล้วมันจะเป็นสิทธิ์ที่ซื้อได้กับซื้อไม่ได้อะค่ะ บางอย่างจะเหมือนกับรอบที่แล้วช็อปดีมีคืน บางอย่างจะไม่เหมือน
คือมันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขสินค้าผู้ให้บริการเนี่ยที่ไม่ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มกรณีจ่ายค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการให้แก่ผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการที่ไม่ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยต้องเป็นค่าสินค้าหรือค่าบริการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ค่าหนังสือหนังสือพิมพ์นิตยสาร ค่าบริการหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ ค่าซื้อสินค้าโอท็อปอย่างที่คุณชาดาบอกแล้วก็ซื้อในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนแล้วก็บริการเรื่องของวิสาหกิจสังคมที่จดทะเบียนอ่ะมาข้อห้ามบ้างคุณชาดา
ข้อห้ามเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ไปซื้อกัน ถ้าคิดว่าตัวเองอยากจะเอาไปใช้สิทธิ์ในการหักลดหย่อน
แต่จริงๆคุ้นชินกันอยู่แล้ว ทุกครั้งที่มีเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ห้ามซื้อกันตลอดหมื่นที่แล้วก็ไม่ให้ซื้อของพวกนี้
ถูกต้อง สุราเบียร์ไวน์
อืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ละค่ะ
ฮะ
ซื้อไม่ได้ ยาสูบไม่ได้นะคะ น้ำมันก๊าซ ก็ไม่ได้ หรือคุณจะเอาไปซื้อรถยนต์เลย รถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้เหมือนกัน ซื้อเรือก็ไม่ได้นะ คืออย่าไปเลย เอาอย่ามาหักลดหย่อนเลย ถ้าเกิดคุณมีเงินถึงขั้นซื้อเรือยอชอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องลดหย่อนแล้ว
อันนี้ อันนี้ก็สำคัญนะ คนเนี่ยอยากจะใช้ตรงนี้นะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ใช้สักทีนะ
ใช้ไม่ได้ด้วย
คือค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำประปา ค่าไฟ ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต อันเนี้ย ไปใช้ไม่ได้ครับ
ค่ะ ในส่วนของเรือมีคนบอกว่าเอาซื้อเรือยอชต์ไม่ได้แล้วถ้าเรือยางอะ เรือยางได้ มันก็เหมือน <laughs> สินค้าอย่างหนึ่งอะอันเล็กๆไม่เท่าไหร่นะ แล้วเขาบอกว่ายังมีสิ่งที่ไม่ได้อีกก็คือ ค่าเบี้ยประกันวินาศภัย
อืม
และค่าบริการอื่นๆที่ตกลงกันนอกเหนือจากมาตรการที่เขากำหนดเอาไว้ เอ้ยค่าบริการอื่นๆเนี่ยยกตัวอย่างเลยค่ะบางคนงงอันเนี้ยยกตัวอย่างเช่น คุณไปจ้างเขาบอกว่าให้มาย้ายของในบ้านของคุณ เขาก็จะมาแล้วเขาก็คิดค่าบริการในการย้ายของในบ้านของคุณ อันนั้นน่ะไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ อันนี้ต้องดอกจันไว้เลย เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่แตกต่างจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเคยได้ แต่ครั้งนี้ไม่ได้นะคะ
ผมรู้ เดี๋ยวผมจะพูดต่อว่าไม่ได้เพราะอะไร
อืม เชิญเลยค่ะ อืม
นั่นคือเรื่องของประกอบธุรกิจนำเที่ยวค่าที่พักโรงแรม ค่าพักโฮมสเตย์ไทย หรือค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม
ค่ะ
เพราะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวอ่ะแง้มไปแล้วว่า เดี๋ยวจะมีมาตรการส่งเสริมภาคท่องเที่ยว เรื่องตั๋วเครื่องบินแพงก็จะแก้ เรื่องที่พัก ตอนนั้นมีอะไรไหมเที่ยวคนละครึ่งไปหน่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แอลเหนือคนละครึ่ง
อ่าแต่เนื่องจากว่ามันมูลค่าน้อยและกระทันหัน ก็เลยไม่ไม่ได้รับเสียงตอบรับจาก ทั้งผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ
ค่ะ
แต่ มีแน่ใช่ไหม เขาบอกแล้วว่าเขาจะมีกระตุ้น เพราะตรงนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ข้อข้อแปดเนี่ยก็เลยเว้นไว้ แล้วเดี๋ยวไปอยู่มาตรการของกระทรวงการท่องเที่ยว เรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยว
มีคนถามคำถามนี้เยอะ ถามไปถึงคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เลยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังว่า
อ่า
อ้าว ทำไมล่ะคะ รัฐมนตรีจู่ๆ คนที่เคยจ่ายเออ
ตัดออกทำไม
คนที่เคยจ่ายค่าที่พักค่าโฮมสเตย์เนี่ย
อ่า
ค่ารถเช่า เขาก็ทำแบบนี้มาโดยตลอด ทำไมจู่ๆ คุณมาตัดตรงนี้ออกไป
อืม
เขาอธิบายได้แบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมว่าช่วงที่คุณผู้ชมไปใช้สิทธิในการลดหย่อนภาษีเนี่ย มันก็คือช่วง สิบหก มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถูกไหมคะ และช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่อากาศเย็น ไฮซีซั่น
อืม
คนท่องเที่ยวกันอยู่แล้ว มีกิจกรรมมากมาย มีวันตรุษจีน มีวันวาเลนไทน์ ดังนั้นเราไม่ต้องไปส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงนี้แล้ว
ไม่ต้องกระตุ้น
คุณเอาเงินไปทำอย่างอื่นเถอะ ไม่ต้องกระตุ้นการท่องเที่ยว
อืม
แต่เดี๋ยวหลังจากนั้นมีนาคมไปแล้ว
โล โลซีซั่นอืม
low season แล้ว อันนี้ต้องเข้าไปเร่งช่วยในการกระตุ้นการท่องเที่ยว มันจึงเป็นที่มาว่าข้อ แปด ที่พูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่พัก จึงไม่สามารถเอามาอยู่ในโครงการ Easy e-Receipt ได้
ถ้าอยากใช้ อยากใช้รอ เดี๋ยวไปเที่ยวตอน low season
ค่ะ
ฮะเพราะตอนนี้ยังไงที่พักก็เต็ม รถลาก็หนาแน่น ก็ทุกครั้งที่มีเทศกาลไม่ต้องเทศกาลนะ หยุดยาวเนี่ยนักขัตฤกษ์เนี่ย เราจะเห็นพาดหัวไหม บางแสนแตก
ใช่ค่ะ เออ สุดท้ายแล้วเวลาที่ออกมาตรการต่างๆเหล่านี้เราก็จะต้องมาประเมินนะคะว่า เราจะได้อะไรบ้างจากโครงการทั้งหมดนี้ ทางคุณจุลพันธ์บอกว่ากระทรวงการคลังได้มีการคาดการณ์กันแล้วว่าทั้งหมดนี้มันจะช่วยกระตุ้นให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะ และก็จะทำให้รัฐสูญเสียการจัดเก็บรายได้ราวๆ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่จะมีผู้ประกอบการมาเข้าร่วมโครงการเยอะขึ้น แล้วเงินของผู้ประกอบการเหล่านี้แหละค่ะ จะเข้ามาสู่ระบบของภาษีเพิ่มขึ้นอีกราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้
อืม
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ครม.อนุมัติออกมาวันนี้ค่ะ
อ่ะอันนั้นบุคคลทั่วไปเนาะ อันนี้มาเอาพวกค้าขายนะ มาตรการที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบคือการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสถานบริการ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับ ออกไปอีกหนึ่งปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์โควิด ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็มีการลดจากเสีย สิบ ก็เหลือ ห้า แล้วเห็นว่าหลังจากโควิดเนี่ยมันก็มีในเรื่องของต้นทุนสูง ร้านอาหารสถานที่เนี่ยก็ปิดไปเยอะนะ
ใช่ค่ะ
เราสัมภาษณ์นายกสมาคมภัตตาคารเนี่ย เพราะเนื่องจากไปต่อไม่ได้
อืม
ก็เลย กระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยเหลือร้าน ร้านค้าท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือลด ภาษีต่อไป เว้นให้อีกหนึ่งปีจาก สิบ เสีย สิบ เหลือเสีย ห้า
ผู้ประกอบการประเภทไหนที่จะได้คงอัตราภาษีจาก สิบเปอร์เซ็นต์ และลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอธิบายค่ะ ว่าเรากำลังจะจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวไทยที่เรียกว่า Amazing Thailand Grand Tourism Year สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวไทย กิจกรรมบันเทิง การพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้มันตรงใจนักท่องเที่ยวมากๆครม.เลยเห็นชอบปรับลดภาษีสรรพสามิตสถานบริการหรือสถานหย่อนใจ ทั้งไนท์คลับ ดิสโกเทค ผับบาร์ ค็อกเทลเล้าต่างๆ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้มีการดูแลผู้ประกอบการเหล่านี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเคยต่ออายุกันมารอบหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ต่อกันอีกครั้งหนึ่ง บางคนบอกว่าทำไมถึงไปช่วยเหลือผู้ประกอบการในกลุ่มเหล่านี้ต้องไม่ลืมนะคะว่าถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวจริงๆ นักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยว เขาก็ชอบเมืองไทยเราที่มีสถานที่แบบนี้แหละค่ะ ก็ต้องต่ออายุไปอีกหนึ่งปี ก็ถือว่าจะช่วยทำให้ ส่งเสริมสภาพคล่อง และก็ลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการได้อย่างดีเลยนะคะ
ครับ คือภายหลังปรับลดภาษีจาก สิบ เหลือ ห้า เนี่ยในปี หกเจ็ด เนี่ยและมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการดึงผู้ประกอบการเนี่ยเข้าสู่ระบบภาษีด้วยนะ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาคุณไปเก็บเขาสูงเนี่ย
เขาก็หนีดิ
อ่ะ หลบสิ
อืม
คือไม่เข้าสู่กระบวนการ แล้วมันพิสูจน์ว่าปี หกเจ็ด ที่เราลดเนี่ย ปรากฏว่าทำให้ฐานภาษีกว้างขึ้น ทำให้มีผู้ประกอบการสถานบริการหรือที่หย่อนใจเนี่ย จดทะเบียนเสียภาษีเพิ่มขึ้น นะถึงร้อยละหกสิบ จากจำนวนผู้ประกอบการที่สามารถในการประกอบการเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และกรมสรรพสามิตเนี่ยมีรายได้ภาษีจากสรรพสามิตบริการหย่อนใจเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมเก็บสูงๆเนี่ย
ค่ะ
จัดเก็บรายได้ได้น้อยกว่าเก็บน้อยนะ เพราะคนหลบ
ใช่ค่ะ คนหลบคนหนี
หนี อืม
พอเก็บน้อยๆปุ๊บ ยอมดีกว่า ยอมจ่ายดีกว่า ยังไงก็ถูกต้องตามกฎหมายเข้าระบบด้วย
เข้าระบบ
แล้วก็ได้รับการคุ้มครองด้วยนะคะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการประชุมคณะรัฐมนตรี